สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบีพุทธิพงษ์โพสต์ถึงผู้ว่าชัชชาติพร้อมฝากคำพูดกินใจเมื่อวันที่สี่มิถุนายนนายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นกรณีนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเดินทางไปยังศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมสำนักการระบายน้ำเขตดินแดงกรุงเทพเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหลังฝนตกต่อเนื่องโดยระบุว่าผู้ว่าชัชชาติไม่มีอะไรต้องคิดให้ซับซ้อนเมื่อทราบว่าท่านผู้ว่ากทมลงไปเยี่ยมสำนักระบายน้ำตอนสี่ทุ่มในช่วงเวลาที่ฝนถล่มกรุงเทพเพื่อเก็บข้อมูลทันทีพร้อมให้กำลังใจคนทำงานบอกได้คำเดียวครับว่าประทับใจและชื่นชมท่านมากๆในฐานะที่เป็นคนกรุงเทพรู้สึกอุ่นใจและมีความหวังที่จะเห็นเมืองหลวงของเราพัฒนาและได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังทันต่อสถานการณ์ในฐานะนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนบอกได้เลยว่านี่คือความรับผิดชอบต่อความไว้วางใจที่ได้รับจากประชาชนมันจะเป็นสิ่งเตือนใจให้นึกถึงหน้าที่และภาระที่ผูกพันต่อปัญหาของประชาชนตลอดเวลาผมขอขอบคุณและให้กำลังใจท่านผู้ว่าชัชชาติให้ทำงานแก้ไขปัญหาของคนกรุงเทพได้สำเร็จนักการเมืองที่ดีเราต้องชื่นชมและให้ความร่วมมือเพื่อกรุงเทพเมืองหลวงของเราทุกคนแฮชแท็กนักการเมืองดีๆไม่ได้มีแต่ในนิยายท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ